สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บอสโจ FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ FC ศิลปินทุกท่านนะครับผมต้อนรับเข้าช่องซ้อนหนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับเอาบรรยากาศพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วนะครับเวทีสาวน้อยนะครับพร้อมที่จะทำการแสดงคืนนี้นะครับ ลงคลิปไปเมื่อกี้นะครับโอ้ขนลุกครับเมื่อหูว่างานนี่เป็นงานของ ครูบี้นะครับครูบี้นะครับเป็นครูสอนเต้นสอนเด่นถือว่าก็สำคัญกับอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาเด้ครับเพราะว่าเพิ่นก็สอนเต้นสอนให้อีหลาอยู่นะครับเนาะ อ้าวบรรยากาศนี่มาเบิ่ง พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วนะครับนี่ขึ้นทัดกลางขึ้นแล้วครับ นี่อย่างเนาะเสียเอเอิ้นหยังเนาะ
แม่ฮันนี่เป็นหลานสาวคนเลย
หลานสาวอยู่บ้านมันน้อย
อ๋อ ฮันนี่
บ้านเกิด
แม่มาจากกะมาไสบ่
มาอยู่ที่โดนแล้ว ที่30 กว่าปีแล้ว ว่าบ้านเกิดนี่เฮียนติดกันเลย
บ้านเมื่อยบ้านเมื่อย
จ้า ว่าโอ้ยบ่มา
วันนี้นี่แม่คิดว่า
นั่งเอาคักๆเนาะ
แม่คิดว่า อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่มีส่วนเกี่ยวกับแม่ฮันนี่บ่
แม่น ว่าสิว่าต้นเที่ยวนี่ร้องเพลงเนี่ยน้ำตาหล่นมันขอบเตียงนี่
สิให้โอ้ เอาตั้งหลักดีๆ
มือเป็นไปรับส่วน ปะศิลาบ่
ไปหลวงปู่ศิลา
เพิ่นก็ให้ เพิ่นก็ให้น้ำพระที่นั่น
อ่า
หลวงพ่อเพิ่นก็ให้ก็ให้น้ำเพิ่น
เห็นหลวงพ่อให้ก็ให้
จ้าหลวงพ่อศิลา โอ้ยบ่ได้ไปบ่ได้ไปต้ม
แม่นี่ แม่ฮันนี่นี่เป็น หลานสาวลูกพี่ลูกน้องยังสิบ่หรือลูก
เป็นหลานสาวเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
แต่วันนี้ แม่จังไดก็คิดว่า อีหลาอุ๋งอิ๋งนี่มีส่วน
มีส่วนเลย ก็สิว่ากันเวลาแต่งตัวขึ้นตา ตานี่คือเลย
เวลาจังไดก่อนหน้าตาเป็นจังไดก่อนแม่ฮะ
ตาจะไปเลย
นี่ข้างๆตาจังซี่บ่
แม่น เวลาใส่ นุ่งเสื้อผ้าฝ้ายเป็นบ่
ครับ
ผ้าด้าม ยังใบยังคือข้างไหล
ช่วงเวียงใบอ่ะ
จ้า มือเดียวอ่ะทีมงานมาบ่ ตะกี้ตายอยู่อ่ะที่ตะกี้ เพิ่นบ่ให้หมู่แม่ไปย่านหมู่แม่เป็นลม
อ่า
ให้แต่ผู้ชายไป ว่าบ่ได้นอน
อ่า
ว่า อีแม่ หมายใจบอกเลขเพิ่นว่า มีแต่กระดูก เปียวมากก็ขึ้นมือรับปะละ
ครับ
เอามานี่โอ้ยพวกมาไล่ก็เต็มอยู่ไปบอกเลขเขาเจ้าอุบลศรีสะเกษถือเลขหมดบ้าน
อ่า
ผู้แม่บ่ได้ไป
ครับ ถ้าเว่าถึงไงอุ้งอิงแม่ก็นับนี่น้ำตาซึมเลยวันเถอะ
จ้า อัน ผู้ให้หายดอกเป็นเกี่ยวเข่าอยู่หน้าบ่
อ่า
อยู่เต็มอยู่คือว่าแกเว้ารับเสียงดี
เออ
ว่าเล่นตะมวน ก็ไปเคยไปรับอยู่ดอกลำเวทีน้อยๆ
เออ
บัดนี้เลยไปอัน ไปลำเสียงพระ มีสามคนได้ผู้หนึ่งได้เพิ่นนั่นล่ะ โอ้ยเสียดายยังว่า
อีแม่ก็คิดว่า วิถีชีวิตของอีหลาอุ้งอิงนี่ก็ เริ่มต้นมาจากคือกันกับแม่ฮันนี่แม่นบ่
แม่นตายังคือเวลาแต่งตูตาห่างกันจักหน่อยนี่นะ
อ่าอ่าอ่า
ห่างกันเลย คือกัน
เออ
แล้วลำยังไงแม่ให้ยามนั้น
เออ
ก็บ่มีเวลาไปจังซี่ล่ะนี่ข้าหลานข้าเรียน
ครับ
จ้า
อีแม่มื้อนี้มากับไผแน่
เอา บ้านแม่ก็อยู่บ้านบากนี่ล่ะแม่ก็ออกจากบ้านมาได้30กว่าปี40ปีแล้ว
อ๋อ อ๋อมา อยู่ถิ่นฐานนี่ 30มาบ้านแฟนแต่บ้านเกิดกับคนก็มาใส่เฮาติ
มาอยู่บ้านแฟน จ้า แม่นหลานสาวตายนี่ไปบอกคน ทำบุญมันบ่
ครับ
เจ้าสิมาเว้าหยังหลานสาวจะตายแล้วตกรถมาขวม เจ้าเว้าคนมุงปะทุงนี่ไปบ้านเลย
เออ
โอ้ยบ้านนี้เป็นลมน้ำเพิ่นยังว่าอยู่ จะแม่นนั่น บอกความจริง มือตายมั้ง ตำรวจไปบายของเคยได้ยินไป
อ่าอ่า
เอา ไปบายของเพิ่นว่ากันล่ะของหมอลำมันเป็นจังได
อ่า
บาดนี้พาลูกไปโรงเรียนสอนไทย ลูกว่าตายทั้งสองตายแต่ผู้ตำรวจผู้นั้น
อ่า
ความจริงเด้
เพิ่นไปบายหยังก็
ตายแต่พอผู้บายของอัน
เออ
ตำรวจ
เออ
บายของอันนี้
เออ
ผู้หนึ่งเลยเอาอัน แต่กี้มันมีเทปมันว่า น้ำตาหลุดบนขอเพียงบ่ พ่อบอกนายน่ะไปเปิดคืนเอาของฉันมาบ่มีเลยดอกเพลงความจริงเด้
อ่า
เอาของฉันมา
เออ
เปิดขึ้นมาบ่มีว่าน้ำตาล้นความเตียงบ่มีเลยบัด
เออ
นี่ล่ะโอ้ยหมู่แม่เป็นลมแล้วเป็นลมอีก
บัดนี้ แม่เนี่ยที่ว่ามีความสัมพันธ์กับแม่ฮันนี่นี่แม่มีศักดิ์เป็นน้าหรือเป็นป้าหรือเป็นหยัง
เขาเอิ้นป้าล่ะเขาเอิ้นทางป้า
อ๋อเป็นป้าเออ
ป้าบ้านใกล้กันนั่นล่ะ เสียงดีเบิดบ้านเนี่ยนี่
อ่าอ่า
เสียงดีเบิดที่ว่าน้องสาวแม่ก็ เสียงดีแต่ว่าแม่บ่เสียงดี
บัดนี้ แม่คิดว่าไหน มีคนว่า อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่คือจังแม่ฮันนี่อันนี้เว้าความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ว่าแม่ฮันนี่มันกลับมา
แม่ ทั่วประเทศพุ่นล่ะ
ทั่วประเทศคิดว่า
ทั่วประเทศเลย
เพราะว่าแม่นว่าที่ว่าแม่ฮันนี่เนี่ยอุบัติเหตุมือข้างซ้ายเพิ่นก็เป็น
แม่นั่นนี่มืองอ
ตอนรถลง มือ
ผมกระทอกผมกระเดือกออกเด้เพราะว่ารถมันตีลังกา
อ๋อรถตีมือนิ้วข้างซ้ายเพิ่นแม่ฮันนี่นิ้วก็หาย เออ
ผู้แต่งตัวให้สองคนบ่ตายตายผู้เดียวแต่ละ
เออ
เงืดว่าเงืดสิตาย เพราะว่าเขาก็ว่าตีเนาะเอาเนาะ
ครับ
ตี 3ลืมกระเป๋าอยู่บนได้ยินข่าวไป ลืมกระเป๋าอยู่บนนี่ก่อนสิตาย ที่จริงเพิ่นบ่ให้ขี่รถคันอื่น เพิ่นเสกใส่รถแจ้แล้ว
ครับ
กันเฝ้าน้ำเงินเงินอยู่หันจักล้าน
อ่า
เฝ้าไปเอา จักบาทละจ้ะ บ่ท่านมีเงินอยู่ลูกบ่ท่านเอามาอยู่ท่านมีเงินอยู่ล่ะจ้ะ จะนายเสียใจหลายคือหยัง เดี๋ยวจังน้อยมาเอา อันนี้ความจริง
อ่า
บ้านนี้ไปเข้าความฝันพระได้ยินข่าวไป
ครับ
พระอุดร ไปเบิ่งบ้านหนูแน่วางสิไปนี่
อ่า
ไปฮอดบ้านสวนโคกก็พาไป ไปฮอดเฮียนฮอดไอ้นั่นเพิ่นล่ะศาลเพิ่นน่ะล่ะ
ครับครับ
ก็พาไปเบิ่ง พระตื่นขึ้นมาก็ได้ไป ก็ไปถามบ้านสวนโคกว่า บ้านนี้มีจัก วัด
เออ
วัดเดียว เพิ่นแจ้เพิ่นให้วัดนั่น เขาความฝันเพิ่นอีกที่บ้านไม่ใช่วัดหนูนะ
อืม
พาเพิ่นไปอีก บาดนี้พระได้มาเห็นว่าคนที่ถูกแค่บ้านรักมาว่าซั่นเดี๋ยวนี้สร้างบ้านให้อัน
เออเออ
แม่ฮันนี่เดี๋ยวนี้ส่งเงินเดือนให้พี่สาวเพิ่นเดือนละหมื่นพระองค์นั้น
ครับ ครับ ศาลแม่ฮันนี่น่ะอยู่บ้านเฮาก็มีเนาะมันเมื่อย
บ้านเฮามี
ผมก็เป็นคนกระไส
กรมราชไสติ
แอนก็คลองแช่ล่ะมันก็แยกออกจากกระไสผมคนโคกสะอาด
แม่ก็อยู่บ้านฮันนี่เลยนี่
อ่า
บ้านฮันนี่เลยนี่
อ่าผมก็ไปไหว้
ตำบลดงลิงมันมา
แอนครับแม่นดงลิงเฮา
นั่นล่ะ ได้คือหยังนี่
ครับเอานี่ล่ะ
จังไดยังว่าอยู่ก็ตาย21 ปี
ครับ
แกก็สิว่านางสุพินเห็นจิต
ครับ ครับ
ความจริงน่ะ
อืม
โอ้ยมาอ่าน ล่ำอยู่ลำบ้านเฮานี่ มีบ้านนี้ล่ะดื้อกว่าหมู่
ครับ
บ้านบาก
ครับ
จ้างเขานี่สิบูเขาเลยบ้านบาก บ้านอื่นหมู่แม่ไปขายบัตรนี่บ่ได้บูดิ ขายดีดีมีบ้านบากกันล่ะถ้าหมู่เขาบึ้มบึ้มเข้าไป โอ้ยมีความสิเว้า ที่บ้าน ต้นดื้อตะกี้
ครับ
ไอ้ตูนซาหลาย
ครับ
เมื่อหลวงปู่ศิลาให้แม่ก็ให้
อ่า
ให้น้ำตะตาโก
เมื่อที่ อันอีหลาอุ๋งอิ๋งไปไหว้หลวงปู่ศิลา
จ้า เพิ่นก็หลงคำหนึ่งหรอกคำที่แรกน้ำตาโลนบองกอเปียงบ่คำหนึ่งเพิ่นหลงอยู่บ่เป็นหยัง
อ่า อ่า
พอจูเพิ่นว่าโอเคให้ได้วางสิ
ครับ
พี่สาวเขาอีหลีชื่อว่าสุพิน โอ้ไอ้ชื่อว่าน้องแข้งแค่มีจิต พี่ชายก็ตายแล้วผู้เป็นหมอลำนั่น สังคมนั่นสังคมยังมีจิตก็ตายแล้ว
ครับ
ผู้หนึ่งก็เป็นพี่ชายใหญ่ก็เป็นนายใหญ่ น้องพี่คุณ
เอานะครับ
ตายแม่ก็อยู่พุ่นแล้วอยู่บ้านตั้งเป็นเดือนพุ่น ลำหาเสียง บาดนี้ได้เอาสูตรแก้ไปใส่ขึ้นเวทีนี่ ไปเข่าผู้นั้นเลยเข่าผู้ลำ เสียงจังเอาสูตรหนูมาใส่แพงก็ดอว่า เพิ่นซักฟิตอีหลีวันต่อ
เอา
คนที่ลูกยังว่าอยู่
ครับเอา บ่ละขนลุกนะแม่เนาะขนลุกขนลุกเอา จังไดก็ขอบคุณที่แม่ที่สำหรับข้อมูลนะครับเนาะ
จ้า
แม่พี่น้อง FC นะครับ
ครับ นี่
แม่เพิ่นเป็นป้า
งานได้หลายเด้อหล่ะเด้อ
ครับ
คนหักคนหอมได้หลาย
ครับครับครับ
ยังก่อน
ครับผม
เพื่อนกำลังเขาได้หลาย
ครับขอบคุณครับแม่
จ้า
ครับครับแม่ เพิ่นเป็นป้าของ แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับไทบ้านเมยนำกันนะครับนั่นเว้าถึงว่าแม่ฮันนี่กับ อีหลาอุ๋งอิ๋งกับแม่ฮันนี่นั่นมีแนวคือกันจังใดนะครับคือ โอ้เป็นคลิปที่แบบ คือเดินมาเนี่ยคือแม่เพิ่นถามเลยครับว่าอยากเบิ่งอุ๋งอิ๋งแล้วก็อุ๋งอิ๋งมีส่วนค่ายกันจังใดนะครับนี่คือบรรยากาศถามความรู้สึกของพี่น้อง ที่เพิ่นมาเฝ้าถ้าเบิ่งอีหลาเฮาเนาะนี่ครับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ในคลิปนี้นะครับไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official จังไดก็เจอกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณครับ